สวัสดีครับพบกับผมดาวฟ้า Channel นะครับวันนี้ผมก็จะ มาเล่นเกม super sus กันนั่นเอง เกมนี้เป็นเกมที่ผมสนใจอย่างมากและพอได้ไปเล่นแบบคร่าวๆแล้วแล้วก็เล่นแรงแล้วด้วย แป๊บนะครับแป๊บนะครับ รับของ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 ไปรับของไปใช่ เฮ้ อุ้ย อุกกาบาตอะไรมานั่น ใน ฝ่ายลูกเรือผมมี4ตัว ลูกเรือตำรวจวิศวกรโทษทีครับเมื่อกี้เก็บภาษีไป และก็จะกินต่อ ผู้ทำนาย โอเค และต่อมาฝ่าย impostor Night Ward คนหลอกลวงคนหลอกลวงนี่เป็นตัวปกติทั่วไปครับแล้วก็กิ้งก่าเปลี่ยนสี กิ้งก่าเป็นความสามารถล่องหนครับ ที่เหลืออีก2-3ตัวที่เหลือผมไม่ได้สังเกตอะไรเท่าไหร่นะครับ วันนี้ที่เราจะเล่นก็ เอาอะไรดีนะ ไม่รู้แหละผมเอาวิศวกรไว้ก่อน ดีที่สุดสำหรับผม ไป เก็บภาษีแป๊บ งั้นผมขอตัวหา ห้องสักครู่นะครับเพราะว่าห้องนี้ผมรู้สึกว่ามันจะนานเกินไป โอเคหาห้องเจอ
มากพวกที่เข้ามาเล่นแล้ว AFK เนี่ยก็ไม่ได้
และอีกหนึ่งคนเลย
เกือบชนะละ AFK 3 คนนะคิดดู
มา ขอวิศวกร มันคูณตั้ง10เท่าเนี่ย โอเควิศวกร มา สายซ่อมบำรุงแถมตรวจท่อได้ เทียน พองี้แหละ สีเขียวเป็น คนตาย
เอาน้ำตาลออกเลยจ้าน้ำตาลแปลงร่างเป็นส้มจ้า เห็นส้มหรือน้ำตาลนี่แหละสองสีเนี้ย โอเคครับ
แกอยู่ๆคุณก็มาบ่นผมเลยเนี่ยนะ อีกอย่างหนึ่งผมโหวตไม่ได้ด้วยไม่รู้เป็นอะไร
จิบหายละ จบไวเกมจบไวก็ดีเหมือนกัน
อยู่ๆคุณมาคุณก็กล่าวหาผมเนี่ยผมไม่ได้เป็น
เออ เหรอ
เฮ้ย ไม่เชื่อลองโหวตผมได้นะผมไม่ได้เป็นนะผมไม่มีข้อมูลแค่นั้นแหละ เนี่ย
โอเค โอเค เอ้ย โอเควิศวกร ไฟ แต่ชิบหายแล้ว สีส้ม เอากดโอเค สีส้มสีดำสีขาวปกติดี โอเค ตามสีส้มดีกว่า งั้น ตัวแมป อ่าฮะห้องแอดมิน สอบห้องแอดมิน โอเค โอเค สีน้ำเงิน เฮ้ย
เจอศพในห้องพยาบาลไม่รู้ใครฆ่า
เมื่อกี้สีไหนโหวตครับเมื่อกี้
เมื่อกี้ผมดูกล้องอยู่นะครับผมเห็นสีแดงสองคนนะวิ่งเข้าไปในห้องพยาบาลแล้วทีนี้สีม่วงวิ่ง สีชมพูวิ่งตามแล้วทีนี้ เขาปาดกันแล้วทีนี้ม่วงวิ่งออกมาเว้ยแล้วสีชมพูเป็นคนโหวต โอเคนะม่วงกับชมพูเอาออกสองคนนี้ให้เอาชมพูออกก่อนจบ
นั่นไง โอ้ เกมเครียดไปไหนวะเนี่ย ได้เป็นวิศวกรนี่แบบ เฮ้ย เพีย ไป นั่นไง สีขาว สีขาว สีขาวปกติโอเคสีขาวปกติ ประชุมฉุกเฉิน
โอ้ยโตๆกันแล้วอย่าพูดยากเด้ งั้นเอาม่วงออกก่อนก็ได้ไม่ได้ว่าหรอกเอาม่วงงั้นน่ะ
ไปอิชิตัน อิชิตัน
จะโหวตกูทำไมไม่งั้นกูฆ่าสีฟ้าแล้วถามสีฟ้าเนี่ยเดินไปด้วยกัน
โอ้เอาสีม่วงออกเอาสีม่วงออก
ไปอีกหนึ่งคน โอเค โอเคไปต่อ นั่น นั่น สีขาวมา เออ สีขาวอยู่กับกู แจม อืม ห้า ประชุมฉุกเฉิ
ต่อไปก็
น
ชมพูแล้วกัน
จะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
ผมพูดชัดเจนขนาดนี้ผมอยู่ในห้องกล้องตอนแรกอ่ะผมก็ยังบอกอยู่ว่าไอ้ม่วงกับชมพูอ่ะมันเดินเข้าไปในห้องพยาบาลแต่แดงตายแล้วมันกดโหวตกัน
พวกบอกว่าสีฟ้าเป็นน่ะเอ้ย
จบเกมตาล่า
แล้ว
มาปาดต่อหน้ากล้องโอ้โห ไม่เห็นกล้องแล้วไง
บ้าๆตอนหน้าพ่อกู
ผมนี่แหละคนวิ่งล่อ
มึงก็พูดไป เอาให้สีขาวเฮ้ยให้สีขาว
ผมนี่แหละวิ่งล่อไป
โอ้ยทำไม จะขึ้นแรงบอล2แล้วทำไม ต้องเหลือ1คะแนนฉันเกลียด เขาจะเถิมพอกูเล่นรอบหน้านี่เรียบร้อยลดลงมาอีกโอ้ยกูระเบื่อ ไปกลับห้องโถง เล่นรอบเดียวพอตอนนี้ ผม เริ่มขี้เกียจแล้ว สำหรับวันนี้ ก็ต้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับและถ้าอยากได้ คลิปเกมนี้อีกก็ กด ซับให้รัวๆกดกระดิ่งให้พร้อมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย